โอเคครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับพี่บอลครับพี่บอลรบกวนแนะนำตัวคร่าวๆนิดนึงครับ
ครับสวัสดีครับผมชื่อบอลนะครับวันนี้ขี่รถ S750 GS มาจากกรุงเทพนะฮะตอนนี้เราอยู่ที่ลาวแล้วก็ผมทำหน้าที่เป็น marshal ดูแลขบวนของ BKK Motorcycle ด้วยโดยทำหน้าที่ที่ปิดท้ายขบวนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ยางของที่พี่บอลใช้นะครับคือ MA-ADV ซึ่งเป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง MAXXIS เลยนะครับก็จะแบ่งเป็น 80% สำหรับทางเรียบแล้วก็ 20% สำหรับทางฝุ่นนะครับครับซึ่งยางของที่พี่บอลใช้นะครับก็จะเป็นยางหน้า 110 80 19 บวกกับยางหลังที่เป็น 150 70 17 นะครับผมโอเคพี่บอลครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคหลังจากที่ผมได้ทดสอบยาง MAXXIS ชุดนี้นะฮะระยะทางกว่า 1,200 กิโลนะครับตั้งแต่กรุงเทพเราเจอถนนตรงยาวๆนะฮะถนนดีแล้วก็มาในลาวเราเจอถนนกรวดถนนลูกรังเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับแล้วก็ยังมาเจอถนนที่เป็นทางโค้งสั้นๆแต่พื้นผิวยึดเกาะดีหลังจากที่ผมได้ทดสอบมาแล้วเนี่ย ตั้งแต่ขี่มานะครับยังไม่เจออาการของล้อหลังที่ลื่นหรือว่าสไลด์เลยนะครับสามารถ control รถได้อยู่ในโค้งแล้วก็รถคันนี้ที่ผมขี่มาเนี่ยบรรทุกสัมภาระมา full load นะครับแล้วก็มีคนซ้อนด้วยก็ได้พิสูจน์ได้เห็นถึงประสิทธิภาพของยางหลังได้อย่างเต็มที่เลยว่ายึดเกาะได้อย่างดี
ครับเดี๋ยว เชิญมาดูหมดขอบ <laughs> เมื่อกี้โค้ง
ก็ตั้งใจที่จะทดสอบให้เต็มที่ของยางเลยครับ
โอเคขอบคุณครับพี่บอลขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ